แอนจะทำการสตาร์ทรถแล้วก็เอา หิมะออกจากรถนะคะ ตรงนี้ต้องเอาหิมะออกก่อนหรือเปล่าไม่รู้ เอาออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปสตาร์ท สตาร์ทรถก่อน เห็นไหม เยอะนะเนี่ย ทำไงดีอ่ะ สามีก็ไม่อยู่ รถก็จะใช้ มาอยู่ที่อเมริกาเนาะเราไม่มี คนช่วย คือคนที่ช่วยได้อันดับแรกคือสามีเลยค่ะ สามีช่วยทุกอย่าง สามีเป็นทุกอย่างของที่นี่ เพราะว่าเรามาอยู่นี่เราเริ่มจากศูนย์เนาะ จากภาษา แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย เดี๋ยวแอนจะเปิดไอ้นี่ดีกว่านะ เอ้ย เอานี่ เอากระเป๋าเข้าไปในนั้นก่อน ขอโทษนะจ๊ะ รถมันจะเลอะนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้เข้าไปก่อน เห็นข้างในรถไหม เดี๋ยวขอเปิดน้ำฝนดิ ไอ้ที่ปัดน้ำฝนเป็นไง ทำได้ไหม โอ้ นี่ เป็นไง เป็นไง นี่ นี่ ก็นิดนึง ก็โอเค โอเคนิดนึง ที่ปัดน้ำฝนช่วย โอ้ย แต่ตรงนู้นมันยังมีอยู่นะ ช่างมัน เดี๋ยวขับรถไปมันก็คงปลิวไปเองแหละ เอาที่ให้เห็น โอ้ย เดี๋ยวไปขุดก่อน เดี๋ยวขับรถไปมันก็ปลิวเองอ่ะ เนี่ยข้างหลังก็มีนะเพื่อนๆ เห็นไหมข้างหลัง ข้างหลังเห็นไหม เต็มหลังรถเลย แต่ว่ามันคงไม่เป็นอุปสรรคในการขับรถขอให้เราแค่เห็นแค่นั้นเองนะ ปิดละ ใช้ได้ โอเค เนี่ยเขาถึงเวลาเอารถจอดไว้ข้างนอกก็ถึงหาอะไรมาคุมเวลาหิมะตก แต่ปกติแล้วแอนก็มีรถไว้ข้างในเนาะ มีที่จอดรถไว้2คัน เอ้ย ตอนนี้มือแข็งหมดเลย ขนาดใส่ถุงมือนะ แข็งไปหมดเลยอะ ทำไงตรงนี้มองเห็นไหม โอเค กระจกตรงนี้ดี โอ้ ข้างหลัง ต้องเอาข้างหลังนี่ออกด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวมองไม่เห็น มองไม่เห็นรถข้างหลังเลย แต่ว่าแอนก็คงไม่เอาออกหมดหรอก เอาแค่ให้เห็น เดี๋ยวไปเปิดตรงนี้ให้มันปัดหิมะออกให้หมดก็พอ ว้าย มือแข็งหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปละ ไปทำงานแล้วนะ ไปงั้นก็ไปด้วยกัน ไปทำงาน ดู มีถุงมือนะ แต่ตอนนี้แอนหนาวมาก มือแข็งหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูมือนะ หนาวหมดแล้วค่ะ ขนาดมี ถุงมือนะ มือแข็งหมดแล้วอะเนี่ย ตอนนี้มือข้างนี้แข็งหมดแล้วอะ เห็นไหม แข็งหมดแล้ว น้ำมูกก็ไหลซิบๆโอ้ หิมะไม่ตกนะ แต่ว่าอากาศมันติดลบ2 องศา มันหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แล้วก็ มันทำให้ หิมะยังเกาะแน่นอยู่ค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่ละลายนะ โอ้ยขี้มูก น้ำมูกออก มันเย็น ด้วยความที่มันเย็นนะ โอเค เดี๋ยวแอนจะขับรถไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย ตอนนี้แอนก็เข้ามานั่งในรถแล้วนะคะ แล้วแอนก็ จะเปิดฮีเตอร์แล้วค่ะ ดูมือเย็นหมดเลย แดงหมดเลยค่ะ ดูหน้า น้ำมูกไหลนิดๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ดูตาโดนความเย็นนะคะ แดงหมดเลยค่ะ เหมือนจะร้องไห้อ่ะ เฮ้ย ตอนนี้ก็เปิดฮีเตอร์เนาะ เปิดฮีเตอร์ไว้ รถของอเมริกานี้จะมี2ระบบนะคะ เป็นระบบที่เปิดความร้อนแล้วก็เปิดความเย็น ซึ่งหน้าร้อน เราก็สวิตช์คือสลับเป็น air con <laughs> อันนี้เอาไว้ใส่โทรศัพท์ เอาไว้ห้อยโทรศัพท์ จริงๆมีที่ห้อยติดหน้ารถด้วยนะ แต่ว่ากาวมันไม่ติดแล้วตอนนี้ ก็เลยต้องใช้แบบว่าใช้อันนี้ไปก่อน ไว้ห้อยโทรศัพท์ ซึ่งตอนนี้เนาะแอนก็จะไปสอบ Citizen เดือนมกราแอนก็เลยต้องฟังในเรื่องของ 100 question ของ immigration เนาะ ฟังตอนเปิดฟังตั้งแต่คือขับรถไปถึงที่บ้าน Airbnb นะ แล้วก็เปิดฟังในช่วงนี้ก็ประมาณ สัก 20 นาที ค่ะ ตอนกลับมาก็ฟังด้วย 20 นาที ตอนนี้ก็ มีไหลเข้าหัวแล้วหลายข้อ ก็พอจำได้อยู่แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขา ให้ ระบุวันที่จะ interview เนาะแอนก็จะไป ทั้งฝึกจำฝึกเขียนก็คือให้มันแม่นยำกว่าตอนนี้ คือตอนนี้เราก็ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเข้าสมอง เนี่ยค่ะข้างๆก็เป็นแบบนี้เนาะดูข้างหลังข้างหลังก็จะเป็น ข้างๆเนี้ยเป็นหิมะ snow หิมะ เนี่ยตรงเนี้ย แอนก็มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวแอนก็คงจะไปดูทำอีกทีนึง หรือว่าเอาลง เอาลงได้ไหมเอาลงได้ นี่เอาลงแล้วให้มัน นี่นะนี่ โอ้เย็นนะเนี่ย ขึ้นหน่อย โอเค ทำไงดี เพื่อนๆถึงจะเห็นตอนที่แอนขับรถ วันนี้น่าจะ snow เต็มไปทั่วแหละ คิดว่านะ ผมยาวก็อย่างนี้แหละค่ะ ออกรถแล้วจ้า เดี๋ยวปัดหน้าหน่อย ปัดหิมะด้านหลัง โอเค ทำงาน ไปค่ะ ไปดูหิมะตกรอบๆ Columbus กัน ดูหิมะรอบๆหมู่บ้านแอนแล้ว เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆ ไปดูหิมะ มันที่มันตกอยู่ระหว่างข้างทางถนนนะคะ เพราะว่าแอนขับรถไปทำงาน ไปเช็คบ้าน Airbnb วันนี้มี2ห้องที่ต้องเช็คนะคะ เช็คกระจก โอ้ ตรงนี้ก็สวยเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆ ทางเข้าออกหมู่บ้านแอนนี่ดูต้นไม้ต้นพวกนี้สิ สวยเนาะ ดูสิ สวยจังเลย Stop sign Stop sign หมายความว่าให้หยุด 100% นะคะ speed จะต้องเป็น0นะคะ จะต้องเป็นเลข0เดี๋ยว ขอ ใส่แว่นก่อนนะ เพื่อนๆเห็นหิมะตรงข้างหน้ารถแอนไหม ตรงนั้นมือแขนแอนไปไม่ถึงนะ เงินเขามี คนกวาดหิมะด้วยนะตรงเนี้ย โอ้ยน้อง ยังไหลอยู่เลยค่ะ สวยไหมเพื่อนๆดูสิ อ้าว โอ้-2 องศาค่ะวันนี้สวยเนาะ เห็นไหม ขับรถไปลมมันก็จะปลิวไป ปลิวหิมะออก โอ้ข้างหลังแอนเขามีรถ ที่กวาดหิมะด้วยค่ะกวาดถนนเส้นเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ขับรถอยู่ให้เพื่อนเพื่อนเห็นไม่ได้ จะให้เขาแซงดีไหม จะได้เห็นไหมเขาแซงได้ เพื่อนๆเห็นแค่ข้างๆถนนเนาะแต่จริงๆแล้วมันเลยข้างถนน สวยด้วยสวยมากเลยอะ ดีนะเมื่อวานไปเติมน้ำมันเต็มที่เลย ถ้า วันนี้ก็ไปเติมน้ำมันก็คงจะแบบว่าหนาว เพื่อนๆเห็นไหม นั่นรถกวาด หิมะ นะแบบนี้เลยอยู่ข้างหลังแอนนะเขาเพิ่งไปกวาดอยู่ใน ถนนที่แอนขับมาออกจากหมู่บ้านนะคะ ออกจากคอนโดแอนน่ะ นี่ไงเขาจะเลี้ยวเขาเลี้ยวทางนี้ เจ้าหน้าที่ของเคาน์ตี้ เขาจะมีเขตเนาะเขตนี้สำหรับคนที่ไปกวาดหิมะแบบเนี้ย ก็เหมือนบ้านเราเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ทำประมาณเนี้ย ตอนนี้เวลา 11 โมงเช้านะคะเพื่อนๆ ถึงเวลาที่แอนจะต้องไปเช็คบ้าน Airbnb ค่ะ เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของอเมริกาตอนที่หิมะตกนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้แอนก็มีคลิปให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกเลยที่หิมะตก ซึ่งเมื่อวานนี้ อยู่ที่ 3 องศา แต่ปกติแล้วถ้าหากว่าไม่มีฝนตกก็จะไม่มีหิมะ แต่เมื่อวานนี้อยู่ที่ 3 องศานะคะ แล้วมีฝนตกลงมาเมื่อฝนและความเย็นมันปะทะกันมันก็เลยเป็นหิมะนะคะ เมื่อวานแต่มันก็ ไม่ใช่หิมะซะเต็ม 100% แต่เมื่อคืนนี้ อากาศมันติดลบค่ะ ติดลบอยู่ที่น่าจะติดลบ5นะคะ -5แล้วก็คือ-5อยู่ที่ตี 1ตี 2ตี 3เนี่ยค่ะ เมื่อหิมะตกตรงถนนนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขับรถไม่ได้นะ จริงๆถ้าอยู่ในชุมชนแบบนี้ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มากวาดหิมะค่ะ แล้วก็คือจริงๆก่อนหิมะจะตกเนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องของอากาศเนาะว่าหิมะตกอะไรยังไง แล้วก็เขาก็จะมีเกลือนะคะ เกลือมาหว่านก่อนที่หิมะจะตก เพราะว่าถ้าเกลือหว่านแล้วก็หิมะตกเนี่ยมันก็จะคือมันละลาย มันทำให้หิมะไม่จับเป็นก้อนหิมะนะคะ มันทำให้หิมะละลาย ติด เพื่อนๆสังเกตรถไหมบางคันเนี่ยเขาก็จะไม่มีหิมะเลย เนื่องจากว่าเขาก็เก็บไว้ ในโรงรถ บางคันก็จะมีหิมะเหมือนรถแอนเนี่ยหิมะเต็มเลยค่ะ ก็แอนก็จอดไว้ข้างนอกเนาะ จอดไว้ข้างนอกเนื่องจากว่ามีน้องหมาแองเจิลเผื่อก็คือหัดให้เขาไป เหมือนกับไปขี้ไปฉี่อยู่ตรงที่จอดรถของแอนนะคะ แต่อีกช่องนึงก็จอดได้นะของแฟนคือแอนให้แฟนจอด เพราะว่ารถแอนเล็กกว่าแล้วก็ รถแฟนจะยาวก็เลยเสียสละให้แฟนไปจอดซะ ดูรถ <laughs> เหมือนรถแอนเลยรถคันนั้น ตรงนี้ speed อยู่ที่ 45 นะคะ ถ้าแอนไม่รีบขับเร็วเนี่ย รถข้างหลังเนาะ โอ้ ไฟเหลืองรีบก่อน ถ้าแอนไม่ขับเร็วรถข้างหลังมันก็บีบแตรไล่ คือถ้าหากว่าเราต่ำกว่า speed นี่เขาจะบีบแตรไล่เรา แต่ถ้าเราสมมุติว่า 45 แล้วอยู่ใน 45 46 47 ถึง 50 เนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเร็วกว่านะคะ 45 แล้วเป็น 50 55 55 ก็โอเคอยู่เพราะว่าเขาจะบวกลบให้ 10 แต่ถ้าเลย 55 ไปตำรวจมาค่ะ ตำรวจก็จะมาขับรถอยู่ข้างหลัง เปิดหวอวิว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  ไฟแดงอีกแล้ว ทำกล้องให้เพื่อนๆใหม่ก่อน ทำกล้องใหม่ให้เพื่อนๆ เขียวแล้วดูรถคันนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆ คือหมายถึงว่าขับรถตอนเช้าอะเนาะ คนเขาทำงานที่เกี่ยวกับกวาดหิมะเนี่ย เขายังไม่มาก็ลำบากหน่อยนะ เพราะว่ามันอาจจะลื่นอะ ก็เหมือนอยู่ในช่องฟรีซแล้วมันเป็นน้ำแข็งอะ แล้วเราขับรถไปมันก็คือมันจะลื่นมันจะสไลด์เนาะ โอ้สวยไหมดู ต้นหิมะต้นไม้เนาะมันโดนหิมะ ยิ่งไฮเวย์แบบนี้นะ จะมีเจ้าหน้าที่ทุกจุดเลย เพราะว่าเขาจะใส่เกลือ สวยไหมข้างๆ เนี่ยข้างๆนี้ก็สวย เข้าไปก่อนให้เพื่อนๆดูข้างๆ ปกติแอนวิ่งเลนทางนู้นนะ เลนทางซ้ายสุดเลย ซ้ายสุดของอเมริกานี่คือเลนที่เร็วที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครที่ไปวิ่งเลนซ้ายสุดแล้วก็วิ่งช้าเนี่ย โดนเขา บีบแตรนะคะ แอนยังเคยโดนเลยอ่ะ ขนาดแอนวิ่งอยู่ที่73 ไมล์เนาะ เหมือนเขารีบอ่ะ เขาก็ยกนิ้วให้ <laughs> แต่ปกติแล้ว speed มันอยู่ที่ 65 73 นี่ตำรวจสามารถเรียกได้นะ แต่บางคนมัน crazy อ่ะที่เนี่ย เดี๋ยวจะเข้าอีกช่องนึงแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทาง exit เป็นทางออก เข้าช่องทางนี้ช่องตรงกลาง เหมือนฮีตเตอร์ไม่ทำงานเลย แต่ก็ไม่ค่อยหนาวนะ ตอนนี้มือไม่ชาแล้วเนาะ ตอนที่เอาหิมะออกจากรถอะชา เพราะหนาว หนาวมาก Speed limit ของไฮเวย์ตรงนี้อยู่ที่ 65 นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้า วิ่งเกินก็คือสามารถวิ่งได้เกิน 65 ก็คือ 10 บวกอะค่ะ 65 ก็เป็น 75 ได้ แต่ถ้าเกิน 75ตำรวจก็เรียกนะ ซึ่งแอนก็เคยวิ่งตรงที่ 75 แต่ไม่โดนตำรวจเรียก แต่ว่าอย่าเกินนี้เลยเพราะกฎหมายเขา ก็บอกว่าห้ามเกิน หมายถึงว่าวิ่งเกินความเร็วที่เขากำหนดให้ ฤดูใบไม้ร่วงที่อเมริกาก็จะสวย สีเหลืองคือมีทุกสีเลย ใบไม้มันจะเปลี่ยนสีออกเป็นทุกสีเลย แต่ทีนี้ถ้าใบไม้มันร่วงแล้ว มันก็คือเป็นสัญญาณบอกว่า หิมะจะมา พอมันร่วงเกือบหมดหิมะมาค่ะ ซึ่งหิมะที่นี่นะคะที่Pickerington ที่บ้านที่แอนอยู่นี่ก็คือมาเมื่อวานนี้เป็นวันแรก มาเมื่อวานนี้เป็นวันแรก 10 โมงเช้า